สงขลากันนะคะ มีกรณีที่เพื่อนบ้านยิงกัน ซึ่งคนที่ก่อเหตุมีอาการคลั่งยาเสพติด
อื
อีกแล้วนะคะเหตุการณ์ในลักษณะนี้
อีกแล้ว
และครั้งนี้คุณผู้ชมมันอุกอาจมากๆ
ครับ
เพราะว่า บ้านอยู่ตรงข้ามกัน
อา
แล้วเขาเนี่ยถืออาวุธปืนเข้าไปยิงเจ้าของร้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำเสียชีวิตนะคะ
อ๋อ
ก่อนที่จะเดินกลับเข้าบ้านของตัวเอง
อืม
ลองไปดูบรรยากาศค่ะ
ครับ โอ้หมาวิ่งแตกกระเจิงเลยอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคนก่อเหตุคือนี่
อ
นายพงศักดิ์เห็นไหมืเปิดประตูเข้ามา
ม
แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านนี่คือร้านรับซื้อของเก่านะคะคือเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะอยู่ติดกันเลยของคุณอรุณศรีพงไพศาลอายุ52ปี
ครับ
จากบรรยากาศคลิปกล้องวงจรปิดที่เราได้ไล่เลียงกันคือจังหวะที่เดินเข้ามาบ้านนะ
อืม
คุยกันแป๊บเดียวเท่านั้น
ครับ
ลั่นไกลเลยค่ะ
เออ
ยิงคุณอรุณศรีเสียชีวิตนะคะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาโดยภาพที่จับได้ก็คือเห็นว่านายพงศักดิ์เนี่ยผู้ก่อเหตุวัย33ปีเขาพกปืนขนาด9 มม.ไว้ที่เอว
อืม
เดินมาแล้วก็พูดในทำนองที่ว่ามาสิเนี่ยเขามาแล้ว
เออ
เมื่อเช้าเขาไปทำอะไร
เออ
หลังจากนั้นไม่นานอ่ะไม่ถึงนาทีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะคะแล้วก็หนีสุนัขวิ่งหนีออกมาด้วยความตกใจ
ครับ
หลังจากนั้นตัวผู้ก่อเหตุนายพงศักดิ์ก็เดินดูดบุหรี่ออกมานี่มาออกมาแล้ว
อืม
เนี่ยดูดบุหรี่ออกมาเดินสบายใจเลยแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าประตู
โอ้โฮ เออ
ถลกเสื้อ เก็บอาวุธปืนไว้ที่เอวแล้วก็นี่ดูจังหวะนี้กันอีกสักครั้งนี่ขาเดินออกมาแล้วนะคะ
โอ้นี่คือเดินออกมาแบบชิลๆเลยนะหลังก่อเหตุเนี่ย
นี่เก็บอาวุธปืนค่ะ
แล้วก็ อา
เหน็บไว้ที่เอวแล้วหลังจากนั้นเขาก็ นี่เดินออกจากประตูร้าน
อืม
ปิดประตูด้วย
โอ้
แล้วก็กลับไปอยู่ในบ้านซึ่ง
ครับ
เพื่อนบ้านกันบ้านคืออยู่ตรงข้ามกันเลย ถามทางลูกชายผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งอยู่ภายในร้านเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองก็นั่งอยู่ข้างในได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็รีบออกมาดูพบว่าแม่ถูกยิงนอนกองอยู่ที่พื้นแล้วแล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้เดินออกจากร้านไปส่วนสามีของคุณอรุณศรีผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขาไปทำธุระอยู่ข้างนอกส่วนตัวคนก่อเหตุ
อืม
รู้จักกันดีค่ะเพราะว่าเป็นลูกชายของเพื่อนบ้าน
อืม
ก่อนหน้านี้ปกตินะคะแต่ว่าพักหลังติดยาบ้าแล้วเจ้าตัว เคยใช้ปืนยิงพ่อตัวเองมาแล้ว
อืม
จนกระทั่งพ่อต้องหนีออกนอกบ้านไป
โอ้โฮ
นี่เท่ากับว่าตัวเขาคลั่งยาแล้วเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เดินมาก่อเหตุแบบนี้
อืม
ทางสามีของคุณอรุณศรีเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวภรรยา ยังเอาสตอไปฝากแม่ของผู้ก่อเหตุอยู่เลย
ก็คือเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันน่ะใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจังหวะที่เอาสตอไปให้อ่ะไม่เจอก็เลยแขวนเอาไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ
เออ ครับ โอ้แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับทางตำรวจสภ.เมืองสงขลาก็ตามไปจับตัวนายพงศักดิ์ได้ที่โรงพยาบาลสงขลาขณะที่ไปดูแม่ที่ป่วยนะครับแล้วก็มีการจะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเนื่องจากผู้ก่อเหตุเนี่ยนายพงศักดิ์เขามีประวัติเสพยาประวัติติดยาโดยช่วงที่ถูกจับเนี่ยเจ้าตัวยังนิ่งเงียบแล้วก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับนักข่าวถึงสาเหตุที่ไปยิง
โอ้โห
ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเบื้องต้นมีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนของผู้เป็นพ่อนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะโดนแจ้งข้อหาหนัก3ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน
อืม
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนก่อนที่จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม ครับ